โอบิดาและมารดา บุญคุณนั่นนาดังแผ่นฟ้าแผ่นดิน พระปฐมบรมคุณมุนินทั่วทั้งแดนดินยอมยกย่องบูชา เกิดมาแก้วตายาใจแม้นมีผู้ใดคอยป้อนข้าวป้อนปลา ยามเจ็บไข้ผู้ใดน้อเยี่ยวยาสอนวิชาให้อยู่รอดปลอดภัย เติบใหญ่เป็นผู้เป็นคนมีความสุขล้นมียศศักดินา พ่อแม่คอยอนุโมทนาคอยเมตตาให้ลูกหลายยามจน ก่อนตายมาลายชีวินปันให้ทรัพย์สินบรรดาลูกทุกคน นี่ละนะบุปการีจนในสากลหาเทียบเท่าเปล่ามี ท่านคือร่มปอตองของเราเป็นโลกเป็นเต้าอย่าปราบลืมลืมตน ทั้งเศรษฐีหรือผู้ดีมีจนน้อมกมลปรนนิบัติปัดวี กตัญญูกตเวทีอันเครื่องหมายนี้ตีค่าราคาคน ปราชญ์โบราณสรรเสริญแยบยลให้เป็นคนล้ำเลิศประเสริฐงาม อุปถัมภ์เมื่อยามเฒ่าแก่ทั้งพ่อทั้งแม่และปู่ย่าตายาย มอบเคารพอภิวันยนายพร้อมปนอใจให้แสนสุขสำราญ แทนคุณเมื่อถึงการไหวชนเร่งสร้างกุศลฝากส่งบุญส่งไป กุศลทานเหมือนนังยานกลไกลไหลเลื่อนไปนุนเมืองสุขาวดี เทวาอาราเบื้องบนโมทนากุศลในผลบุญในทาน เปล่งวาจาสาธุสุธาตุการแล้วลงการเขียนชื่อนามสกุลส่งไป ผู้ใด ได้ก่อกู้กรรมทำความเจ็บช้ำให้พ่อแม่ของตน เปรตเจเวบุพการีจนโทษทุกคนถึงก้นอเวจี กตัญญู กตเวทิตาจึงเพียรสอนย้ำเน้นในเรื่องแทนคุณ ลูกกี่คนพ่อแม่คอยเกื้อกูลเน้นสำนึกคุณแทนพระคุณท่านเถิด